สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยชุด U23 พ่ายแพ้กับทีมชาติกาตาร์ชุด U23 ไป 0-1 ในศึกดูไบ คัพ 2022 วันที่ 23 มีนาคม 2565 เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ สนาม อัล อาวี การแข่งขันดูไบ คัพ 2022 นัดแรก ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี พบกับทีมชาติกาตาร์ ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติกาตาร์ไป 0-1 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีน ที่สนาม อัล อาวี ในวันที่ 26 มีนาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี และ AIS Play เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยชุด U23 พ่ายแพ้กับทีมชาติกาตาร์ชุด U23 ไป 0-1 ในศึกดูไบ คัพ 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเวียดนามและชาวอินโดนีเซียนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยใช้ชุด U17 เท่านั้น พวกเขาแข็งแกร่งมาก และไม่ได้นอนหลับในสนามแม้แต่นาทีเดียว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ คุณจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากความพ่ายแพ้ จงอย่าไปฟังพวกเกลียดชังเลยนะ ทีมไทย ด้วยรักจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เดี๋ยวมาดูกันว่า คนไทยจะใช้ข้ออ้างผู้เล่นอายุน้อยกว่าหรือไม่ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวลาวครับ ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยว่า ภาพที่อยู่ตรงหน้าคือความจริง มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีกับประเทศไทยด้วยนะ จากเวียดนาม พวกคุณทำดีที่สุดแล้ว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ น่าอับอายมากเลยไทยแลนด์ ที่แพ้ต่อกาตาร์ 1-0 ทั้งๆที่อินโดนีเซีย เคยพ่ายแพ้ต่อกาตาร์มาแค่ 5-6 ลูกเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยใช้ชุด U17 ทีม C เหรอ ผมรู้นะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ รักษาสปิริตเอาไว้นะ ไทยแลนด์ จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีกับชุด U23 ของกาตาร์ด้วยนะ ส่วน U23 ของไทย ได้โปรดทำผลงานให้ดีในนัดถัดไปนะ จากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ โชคดีนะไทยแลนด์ เกมต่อไปพวกคุณจะชนะจากอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า U17 ไทยแลนด์ปะทะ U23 กาตาร์ นี่ไม่ใช่ชุด U23 ของไทยแลนด์นะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ พวกเราทราบถึงคุณภาพของกาตาร์ดี พวกเขามี academy และผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ฉันไม่รู้สึกแปลกใจเลยที่ไทยแพ้ เพราะว่าระดับของทีมกาตาร์ชุด U23 นั้น เทียบเท่ากับอิรัก UAE และเวียดนาม และทีมไทยก็แพ้ให้กับเวียดนามมา2ครั้งเมื่อเดือนที่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีใครคิดหรอกว่าทีมไทยจะชนะกาตาร์ได้ และความคิดของพวกเขาก็ถูกต้อง เพราะว่าทีมไทยแพ้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ รักษาสปิริตเอาไว้ในแมตช์ถัดไปนะไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร ทีมที่ดีกว่าก็ชนะไป ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียกำลังเตรียมการและดิ้นรนอยู่กับการโอนสัญชาตินักเตะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวสั้นๆว่า สู้ต่อไปนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ในขณะที่ทีมชาติอินโดนีเซียกำลังถูกบูลลี่โดยแฟนตัวตลกไร้ยางอายบางคน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า จงอย่าลืมนะว่า ทีมไทยใช้แค่ทีมแซดเท่านั้น มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ทีม U23 ของไทยและเวียดนามกำลังเตรียมความพร้อมล่วงหน้าแล้ว พวกเราต้องรีบขยับให้ไว ถ้าหากพวกเราต้องการที่จะคว้าเหรียญทองซีเกม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า โชคดีนะไทยแลนด์ กาตาร์มีความแข็งแกร่งกว่าอิรัก ซึ่งก็หมายความว่าทีมของคุณก็แข็งแกร่งเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ว้าว สามารถสร้างสมดุลกับทีมจากตะวันออกกลางได้ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เพื่อนๆชาวอาเซียนกำลังเข้าใจผิด นี่เป็นเพียงชุด U13 ของไทยเท่านั้น คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ถ้าหากพบกับกาตาร์อย่าแพ้นะ ถ้าหากคุณต้องการไปเล่นฟุตบอลโลก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า นี่คือความภาคภูมิใจของชาวอาเซียนเหรอ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ส่วนทีมชาติอินโดนีเซียยังคงต่อสู้ดิ้นรนอยู่กับการโอนสัญชาติ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า พวกเรารู้สึกดีใจที่ทีมไทยเสียเพียงแค่ประตูเดียว จงอย่าเหมารวมว่าชาวเวียดนามจงเกลียดจงชังประเทศไทยเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ผมคิดว่าทีม U23 ของไทยเล่นดีมาก ผมรู้สึกพอใจกับสไตล์การเล่นของพวกเขา ถึงแม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง และก็แพ้ไป 0-1 จงสู้ต่อไปในเกมถัดไปนะ ไทยแลนด์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เมื่อทีมไทยแพ้ให้กับเวียดนาม ก็จะอ้างว่าใช้ผู้เล่นอายุน้อย เมื่อทีมไทยแพ้ให้กับกาตาร์ก็จะอ้างว่าใช้ผู้เล่นชุด C พวกคุณนี่ข้ออ้างเยอะจริงๆนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ คนไทยคือผู้เชี่ยวชาญในการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า อันที่จริงแล้ว นี่คือทีมชาติไทยชุด U19 มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยไม่ได้ง่วงนอนเลยนะ กาตาร์บุกกดดันอย่างหนักจนหัวใจแทบวาย ปล่อยให้พี่น้องชาวไทยง่วงนอนไปคนเดียวเถอะ <laughs> คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยได้โปรดอย่าแพ้อีกเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ผมคิดว่านักเตะไทยเก่งมากนะ แต่เกมรับของพวกเขาไม่มีความแน่นอน และใช้โอกาสสิ้นเปลืองไปหน่อย และมุมมองของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ถ้าหากนอน เวียดนาม 1-0 ไทยแลนด์ แต่ถ้าหากไม่นอน เวียดนาม 5-0 ไทยแลนด์ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยชุด U23 พ่ายแพ้กับทีมชาติกาตาร์ชุด U23 ไป 0-1 ในศึกดูไบคัพ 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ